ครับนะครับ อันนี้มาตอบนะ ในคอมเมนต์เนาะนะถามว่าผูกบนล่างนะครับกับผูกข้างล่าง นะครับผมอันไหนดีกว่ากันนะครับก็นี่ถ้าผูกบนล่างจะเป็นลักษณะนี้เห็นไหมนี่ บน1ล่าง1นะครับ ก็เป็น2ขอนะครับผมเนาะ เป็นลักษณะนี้นะครับบน1ล่าง1แล้วก็ผูกล่าง นะครับผูกล่าง2ขอนะครับ นะ มันจริงๆแล้วนะครับมันใช้ได้นะครับเนาะมันใช้ได้ทั้งแบบผูกบนล่างแบบนี้ก็ใช้ได้นะครับนะ ใช้ได้นะปลากินเหมือนกันนะครับ ข้างบนอาจจะโฟมข้างล่างอาจจะเกี่ยวขนมปังนะครับหรือนะครับ จะเป็นผูกล่าง2ตัวนะขอยาวอาจจะเกี่ยวขนมปังขอสั้นอาจจะเกี่ยวเม็ดโฟมนะหรือขอสั้นเกี่ยวขนมปังขอยาวเกี่ยวเม็ดโฟมก็ได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้น้าดูอะไรนะครับนะ ให้ดูอะไร เดี๋ยวเรามาดูนะครับนะกรณีนะครับ ที่ เป็นขอบน1ล่าง1นะครับ ผมจะสาธิตให้ดูนะครับ อันนี้ขอบน1ล่าง1เนาะนะครับ อันนี้สมมุติว่าอยู่ในน้ำนะครับนะ ปลากินขอล่างนะครับ ปลามากินขอล่างนะครับ เมื่อปลากินขอล่างเนี่ย ลักษณะที่ปลามันก็จะพาวิ่งลักษณะนี้ถูกไหมครับเห็นไหม เนี่ยให้ดูนะ ปลากินปุ๊บวิ่งนะ ขออีกอันยังอยู่อย่างนี้นะฮะ ขออีกอันยังลอยอยู่นะครับผมเนาะ เพราะว่า โอกาสนะครับที่ปลาจะวิ่งเนี่ยวิ่งแล้วลากอาจจะไปติด เชือก หรือติดสวะติดกิ่งไม้นะครับหรืออาจจะไปติดอะไรสักอย่างนะครับผมเนาะ นะครับหรือ นะครับนะปลา มากินขอบนล่ะ ถ้ากินขอบนนี้สายเมนนะครับกินขอบนปุ๊บปลาวิ่งนะครับเป็นลักษณะนี้นะครับ ขออีกอันยังอยู่อย่างนี้นะครับผมเนาะ โอกาสที่ ปลาดึงแล้วขออีกอันจะไปเกี่ยวอะไรนั้นก็มีนะครับ นะแต่ถ้าหมายตรงไหนที่ไม่มีอุปสรรคโอเคครับเยี่ยมครับนะ ใช้แบบนี้นะครับเนาะอันนี้ นะลองเอาไป ลองใช้ดูนะครับนะอันนี้ผมบอกให้ไม่ได้เนาะว่าอันไหน ดีกว่ากันนะครับผมนะแต่ว่าอันเนี้ยถ้าอุปสรรคมีเนี่ย ผมก็จะไม่ใช้บนล่างนะครับ ถ้ามีอุปสรรคส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าจำเป็นถ้าจะใช้2ขอผมจะผูกล่างหมดนะครับเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวนะมาดูอย่างนี้นะ ถ้าเกิดปลากินขอล่างหรือขอบน1ขอนะครับ กรณีปุ๊บกินขอล่างนะครับปุ๊บ ปลาวิ่งนะครับ ปลาวิ่งเนี่ย มันก็จะไปทางเดียวกันนะครับมันคือถึงแม้ว่ามีโอกาสไปเกี่ยวก็จริงนะครับแต่ ขอเบ็ดมันจะไปในทิศทางเดียวกับปลาที่วิ่งนะครับ มันจะต่างกันนะถูกไหมฮะ นี่ ถ้าปลากินนะครับดูขอเบ็ดนะครับเห็นไหมครับ ปลาวิ่งก็จะไปลักษณะนี้นะครับ โอกาสเกี่ยวก็มีนะครับ แต่ถ้าปลากินขอบนล่ะนะครับก็จะวิ่งไปลักษณะนี้มันก็จะไปทิศทางเดียวกันนะครับหรือไม่ปลากิน2ขอเลยก็เจอบ่อยครับผมนะครับ แต่กรณีกิน2ขอนั้นคือชิ่งก็ต้องไล่ๆเท่ากันเนาะอันนี้ผมทิ้งห่างค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อที่จะเล่นปลา2ประเภทนะครับผมเนาะนะครับ นี่ประมาณนี้ครับนะครับ ตะขอผูก ข้างล่างกับข้างบนนะครับแล้วก็ผูกล่าง2อันนะ ที่ผมเลือกประมาณนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับนะนะครับ พอจะ รู้แล้วเนาะว่า เราจะผูกแบบไหนนะครับผมเนาะ หรือไม่นะท่านไหนนะครับที่มีประสบการณ์เรื่องการผูกตะกร้อนะครับระหว่างผูกบนล่างกับผูกล่าง2ขอนะครับกรณี2ขอเนาะจะผูกบนล่างดีเนาะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับผมนะมาแบ่งปันแชร์ประสบการณ์กันนะครับ ไว้เจอกันครับนะสวัสดีครับ